เอาละนะครับ เราวันนี้เราจะมารีวิวตัวฟิลเตอร์ทั้งนะครับห้าดาว Super futer ทั้งห้าดาวนะครับผมตัวห้าดาว ขั้นแรกก็อยู่ที่ damage สี่ร้อยหกสิบสาม นะครับ ใส่ orb ด้วยนะครับ ตัวใส่ orb นะครับ อ่าผมจะรีวิวทั้งหมดสองตัวในคลิปเดียว แต่ถ้าเกิดรีวิวตัวที่สี่ตัวที่ สามได้เนี่ยผมก็จะรีวิวตัวที่สามด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดรีวิวไม่ได้ก็ไม่ต้องว่าผมแล้วกันนะครับอย่าว่าผมแล้วกัน อันนี้เป็น extreme นะครับ เพราะว่าผมอยากจะได้สูตรแบ่งของตัวนี้ด้วยนะครับ ผมก็เลยอยากจะเอา extreme เลยนะครับ ให้มันรู้ๆไปนะครับ ผมจะใช้เทคนิคนี้ดีไหมอ่ะ เทคนิคขายทิ้งเพราะถ้าเกิดผมใช้ตัวนี้ตัวเดียวมันก็จะโกงเงินไปนะครับ เออไม่แล้วกันเพราะถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นแค่การลงไม่เป็นไรแล้วกัน ถ้าเกิดเป็นโกคูแบ็กนี่ก็ต้องขายทิ้งทั้งหมดเลยนะครับ เสียงจะดังเกินไปหน่อยจริงๆนะพันแปดร้อยห้าสิบสี่เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับเสียงนิดนึงนะครับ เอาเสียงซอยฝึกแค่นี้กันนะครับ เพื่อให้มันแบบได้ยินน้อยๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันเสียงดังกลบเสียงผมหมดเลยแหละ ตาโรบิทาริโรซาคุริเดมาสุคิเด มาสุคิเต คือคือที่ผมปรับให้มันเป็นลาดก็เพื่อที่จะให้มัน รู้สึกแบบดีหน่อยๆนะ เพราะว่า เนื่องจาก ถ้าเกิดอยากจะให้แบบอันนั้นจริงๆ เอ๊ะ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  skill ใหม่ skill อะไร เหมือนจะเป็นจะเป็นการ ยิงเข้าไปนะยิงยิงระเบิดอะ โอเคได้เห็นละ อะชึงอย่างเงี้ย แต่ว่ามีตัวโผล่มาพอดีอะ โอเคตรึงติ่งตึงติ่งโปะอันนี้เป็นตัวสีดาวที่โหดมากที่สุดเลย มากที่สุดในเรื่องเลยด้วยซ้ำมันก็เหลืออีกขั้นหนึ่งโอ้โห damage สิบหมื่นเองนะครับ หนึ่งหมื่น damage หนึ่งหมื่นถ้าเกิดใส่ orb ด้วยนะ ถ้าเกิดยังไม่ใส่ orb นี่ damage ก็ประมาณหกพันกว่านะครับก็ถือว่าโหดไหม สำหรับคนที่แบบเป็นผู้เล่นใหม่จริงๆนะผมแนะนำตัวนี้นะครับ หมายถึงผู้เล่นใหม่ที่ไม่มีเพชรนะคะผม แล้วก็อย่าสุ่มตัวสามดาว เพราะว่าตัวสามดาวมันจะ ไม่ได้เอาไปใช้ เพราะมันจะใช้กับ มันจะไปใช้ได้กับเฉพาะตัวโทเค็นมันจะไปอีโวเป็นโทเค็นนะครับ ซึ่ง ใช่เลย เอาล่ะ damage หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย โอ้ลืมไปนะครับว่า orb เนี่ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลืมไป ผมลืมไปได้ไง orb มันไม่ได้บอก damage เหมือนจะเป็นการ เชื่องคิดอะไรสักอย่างแล้วก็ปล่อยปล่อยอ๋อมัน รู้สึกมึนหัว มันก็คือกระถาแยกเงาพันล่างไม่ใช่หรอ เออผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไร จัดการไป โอเค มาดูกัน โอ๊ยขอโทษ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 ที่มีเสียงนิดนึงนะ ตัวนี้ damage ไม่เทียบเท่ากับอีเจ้าตัวห้าดาว มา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  เอาล่ะ เอาล่ะครับผม เอาล่ะอัพไปอีกขั้นหนึ่งสี่พันนะครับผม มันมีอยู่ประมาณสี่ห้าขั้นนะครับผม ผมรีวิวสองตัวพอแล้วกันนะครับคลิปนี้ คือเอาให้จบเลยแหละ อืม มา มาดู skill ที อาจจะได้ยินเสียงนิดนึงนะครับ เหมือนจะเป็น skill ตบตีนะครับ เรือ เอาละไป damage เจ็ดพันสามห้านะครับผม โอเค แล้วเราจะไปรีวิวอีกตัวนี้นะเป็นตัวโกคูซึ่งแน่นอนว่า Get out my frame ซิวขั้นสุดท้าย เอาล้าสิเว้ยเพื่อน เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาละเอาละเอาละ ช่วยช่วยช่วยกันให้หมด มาช่วยกัน ช่วยกันยัยั้งไว้ก่อนสิเพื่อน โอ้ my god โอ้ my god Suspect Suspect
อันนี้มาแล้วอันนี้มา
<laughs> Oh my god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 
อันนี้ไม่ไหว
เอ่อ มามามาเรามาวางตรงนี้กัน ขอร้องอย่าแตก อย่าพ่ายแพ้ เอาลัดพอเอาลัดพอ จัดการตัวแบบแถวฝั่งนี้ฝั่งนี้ มามาดู skill กันอีกทีหนึ่งนะ นี่ เอาล่ะสำหรับวันนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะ บ๊ายบายครับ